สำหรับใครที่กำลังจะปลูก Colocasia นะคะ อยากให้ต้นใหญ่ใบโตๆแล้วก็ออกหน่อออกไหลไวๆเนี่ย วันนี้มีเคล็ดลับเคล็ดที่ลับมากๆเลยนะคะ มาบอกค่ะ ซึ่งเคล็ดลับในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายเลย นี่เลยค่ะ บางคนเห็นเม็ดกลมๆสีขาวๆแบบนี้ก็น่าจะรู้นะคะว่าคืออะไร นี่คือปุ๋ยบัวนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งปุ๋ยบัวนี่นะคะที่จริงอ่ะมันจะเป็นแผงเนาะมันจะมีแผงสีเขียวกับแผงสีชมพูนะคะสำหรับเร่งใบเร่งหน่อนะคะ กับแบบเร่งดอกเร่งสีอะไรประมาณนั้น แต่ว่าที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสูตรสีเขียวนั่นเอง ต้องขออภัยด้วยนะคะที่แผงมันไม่อยู่เต็มแผงเนาะเพราะว่าเราไปพาดนะคะทำเปียกน้ำแล้วเราก็เลยตัดออกแบ่งเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูปุ๋ยบัวนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แล้วแต่หลากยี่ห้อนะคะ ใช้ยี่ห้อใดก็ได้ ราคาก็อยู่ประมาณ 15 บาทถึง 30 บาทประมาณนั้นนะคะ ราคาไม่ได้สูงมากแล้วแผงนึงเนี่ยก็มีหลายเม็ดอยู่เหมือนกันเนาะแต่ทีนี้ ไอ้ปุ๋ยบัวเนี่ย ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเขาเป็นปุ๋ยสำหรับใส่บัวสำหรับคนเลี้ยงบัว แต่ว่านะคะปุ๋ยบัวเนี่ยมันเป็นสูตรที่สามารถใช้ได้กับไม้น้ำแทบทุกชนิดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะนำมาใช้กับ Colocasia เพราะว่า Colocasia นะคะก็คือ เพราะว่า Colocasia นะคะก็คือพืชตระกูลบอน มันก็คือสามารถขึ้นได้ทั้งในน้ำและก็บนดินนะคะ ทีนี้หลายคนก็สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าสูตรการใช้เนี่ยมันใช้ยังไง เพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าซื้อปุ๋ยบัวมาแล้วก็ใช้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็มีเขาเรียกว่าประสบการณ์จากบางคนนะคะ ที่เขาแชร์มาเขาบอกว่าเขาก็ใช้ปุ๋ยบัวกับ Colocasia นี่แหละ แต่ว่าใช้ไปสักพักหนึ่ง Colocasia เขาก็ไม่รอดนะคะจากตัวเขาวิเคราะห์เองนะคะเขาบอกว่าเขาอาจจะอัดปุ๋ยเนี่ยใส่ปุ๋ยเนี่ยเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ มาพูดถึงอัตราส่วนในการใช้ปุ๋ยบัวนะทุกคน ปุ๋ยบัวเนี่ยเขาก็แนะนำให้ใช้นะคะ สักประมาณ 15-20 วันใส่ครั้งหนึ่ง หรือตีไปสัก1เดือนนั่นแหละ ใส่ครั้งละ 1 เดือนนะคะ ครั้งละ 1-2 เม็ด ขึ้นอยู่กับกระถางด้วยนะ ถ้าสมมติอ่างหรือว่ากระถางเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เราก็อาจจะใส่แค่เม็ดเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า กระถางใหญ่เป็นอ่างบัวขนาดใหญ่หรือว่าปลูกในหรือว่า Colocasia ที่ปลูกในอ่างขนาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะใส่ 1-2 เมล็ดใส่ไปได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยบัวกันค่ะ เพราะว่ามันมีเคล็ดลับการใส่อยู่ค่ะ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะทุกคนเราอะทำพลาดไม่รู้ไปเปียกน้ำมีท่าไหนนะคะมันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไปในแผงเนาะทำให้เม็ดบัวเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่เม็ดบัวทำให้เมล็ดปุ๋ยเนี่ยนะคะจากที่แข็งๆนะตอนนี้มันเหลวเป๋วหมดแล้วนะคะทุกคนนี่เลยแต่ถ้าทุกคนซื้อมาปกติมันก็จะเป็นเม็ดแข็งๆนะคะเม็ดเหมือนลูกอมนั่นแหละค่ะสามารถแกะออกมานะคะแล้วก็นำไปใส่ได้ตามปกติแต่ว่าอันนี้ของเราอ่ะมันมีความเหลวแบบนี้เนื่องจากมันเปียกน้ำนะคะเดี๋ยวเราก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อยแล้วกันก็อาจจะใช้เป็นช้อนนะคะหรือว่าไม้ก็ได้ตามที่ทุกคนจะหาได้นะคะไปเริ่มใส่ปุ๋ยบัวกันเลยค่ะ วิธีการใส่นะทุกคนสมมุติว่าอ่างเราเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ข้อแนะนำก็คือการใส่ปุ๋ยบัวเขาไม่ได้ให้ใส่ไม่ใช่แบบโยนวางไปเฉยๆแบบนี้นะทุกคนเขาให้นำเมล็ดปุ๋ยบัวเนี่ยฝังลงไปในดินให้ลึกที่สุดค่ะก็ลึกสัก15ถึง20เซนเลยนะอย่างที่เราหาข้อมูลมานะคะก็คือให้ลึกสุดๆเลยโดยเราคิดว่าก็อาจจะมาจากแบบว่ารากของต้นไม้อะ บางทีอ่ะมันหยั่งลึกลงไปแล้วใช่ไหมคะการที่เราเอาปุ๋ยไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลยอ่ะมันก็น่าจะเป็นการดีกว่าก็คือรากสามารถเจอปุ๋ยแล้วก็ดูดซึมได้ทันทีเลยนั่นเองนะคะแล้วที่ทุกคนสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เอาปุ๋ยวางไปเลยล่ะเดี๋ยวมันก็ละลายกับน้ำไปเลยเดี๋ยวมันก็ดูดซึมได้เองนะคะเท่าที่หาข้อมูลมานะคะเขาให้เหตุผลว่าการที่ปุ๋ยเนี่ยเราละลายน้ำเนี่ยมันอยู่เฉพาะบนพื้นผิวน้ำแบบนี้ค่ะทุกคนกว่าที่มันจะซึมนะคะลงไปถึงรากเนี่ยมันใช้ระยะเวลาแต่ถ้าเรานำปุ๋ยเนี่ย ฝังลงไปในดินนะคะมันสามารถไปถึงรากได้ไวนั่นเองแล้วรากก็จะดูดซึมได้ไวนั่นเองค่ะโอเคแล้ววิธีการใส่นะทุกคนเขาบอกว่าให้ฝังเมล็ด ปุ๋ยบัวเนี่ยนะคะให้ห่างจากโคนต้นเนี่ยโคนต้นไม้ของเราเนี่ยนะคะประมาณ10เซนติเมตรค่ะทุกคนก็คืออย่าไปฝังชิดมากนะคะอย่าไปใกล้มากให้ห่างออกมาสักประมาณ10เซนติเมตรเนาะถ้าอย่างอ่างนี้ของเรานะคะเราจะใช้ ปุ๋ยบัว1เม็ดนะทุกคน โอ้อันนี้เม็ดนี้ดีหน่อยยังไม่ละลายนะคะ แต่ว่า มันก็มีความยุ่ยนะ แต่ว่าวิธีการใส่ของเราเราจะแบ่งครึ่งนะคะก็คือใส่บริเวณด้านหัวครึ่งเม็ดแล้วก็ด้านท้ายครึ่งเม็ดเนาะ เราก็จะแบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ นี่เลย โอ้เละเลยนะคะ แต่ถ้าของทุกคนเนี่ยมันจะมาเป็นเม็ดแข็งๆนะคะสามารถเอาออกมาแล้วก็ ใส่ไปได้เลยนะ นี่นะคะทุกคน ลักษณะแบบนี้ วิธีการใส่นะทุกคนใช้นิ้วของเราเนี่ยนะคะหรือวัสดุอุปกรณ์เป็นไม้หรือเป็นอะไรก็ได้กดไปที่ดินนะคะให้มีความเฉียง กดลงไปในแนวเฉียงนะคะแนวเฉียงแบบนี้กดลงไปในแนวเฉียงให้ลึกที่สุดอันนี้ลึกที่สุดของเราอ่ะก็คือนี่แหละก้นกระถางนี่แหละเพราะว่ากระถางของเราเนี่ยมีความหนาอยู่มีความลึกอยู่ประมาณ1คืบนะคะแล้วก็ใส่ลงไปให้สุดเลยนะคะเจาะรูลงไปแล้วเราก็นำเมล็ดปุ๋ยบัวของเราเนี่ยยัดลงไปให้ลึกที่สุดเลยค่ะแล้วก็ใช้ดินกบแบบนี้นะคะ นี่เลย อีกครึ่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ตรงท้ายนี่ แทงให้เป็นแนวเฉียงนะคะ แนวเฉียง แล้วก็เอาปุ๋ยบัวยัดลงไปให้ลึกที่สุด แล้วก็ดินกบนะคะ เลมอนไลม์ก็เหมือนกันนะคะ เราจะใช้แค่ครึ่งเมล็ดพอ เศษที่เปียกๆติดอยู่นี่ไม่ทิ้งนะทุกคน เอาละลายน้ำไปเลย นะคะ อันนี้ด้วยขนาดอ่างมันเล็กด้วยนะคะ เราก็จะใช้แค่นี้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งไปใส่โคลอนะคะ เจาะลงไปแนวเฉียง เจาะไปแนวเฉียงนะ แล้วก็เอาปุ๋ยบัวยัดลงไป แล้วก็เอาดินกบนะคะ นี่เลย เหลืออีกครึ่งนึงเดี๋ยวไปใส่กระถางโคลอนแล้วกันค่ะ ปุ๋ยเราเหลวเปลวมากเลยนะทุกคน อันนี้ในกระถางโครอนนะคะ ถ้าของใครนะคะที่ไม่โดนน้ำแบบเราก็จะเป็นเม็ดมันจะง่ายกว่านี้นะคะ นี่ดูใกล้ๆเลยนะคะ แทงลงไปในแนวเฉียง ให้ลึกที่สุดนะคะ แล้วนำปุ๋ยบัว ยัดลงไป แล้วกบ นี่ค่ะ ส่วนเศษนี้เราก็จะล้าง ต้นนี้คือแนนซี่นะคะทุกคน Colocasia nancy นะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่ปลูกในกระถางดินเนาะ แล้วก็กระถางนี้เนี่ยจะมีรูใต้กระถางนะคะ ก็คือน้ำสามารถระบายออกได้นะคะ แต่ว่าเราจะเน้นรดน้ำทุกวันนะคะ ซึ่งจะต่างจากการปลูกในน้ำแบบเมื่อกี้เนาะ นี่เลย แต่สังเกตเห็นว่าใบเขานะคะ จะโตมาก แต่ว่ายังไม่เต็มฟอร์มนะคะ เพราะว่ายังไม่มีลายออกตรงกลางใบนะคะ ตรงกระดูกใบ เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยบัวแบบบนดินกันค่ะ การใส่ปุ๋ยบัวในกระถางดินแบบนี้เนี่ยจะง่ายกว่าใส่ในแบบปลูกในน้ำแบบเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าการปลูกในน้ำแบบเมื่อกี้บางทีปุ๋ยมันอาจจะละลายตั้งแต่ตอนเราสัมผัสกับน้ำแล้วก็ได้เนาะ ซึ่งมันก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยมันก็ยังอยู่ในอ่างนั่นแหละเนี่ย นี่ก็ป้ายไปตามดินนะคะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำลงไป อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่1เม็ดนะคะ ปุ๋ยบัว วิธีก็คืออย่างที่บอกเลยนะคะ จิ้มลงไปในแนวเฉียงให้ห่างจากเนี่ยนะคะ ห่างจากโคนต้นเนี่ยประมาณ10เซนติเมตร อันนี้ถ้าสมมุติว่าดินมันแข็งไปนะคะ เราก็ใช้ อุปกรณ์เสริมได้นะคะ เอาลงไปให้ลึกที่สุดนะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ จะใส่2ฝั่งนะคะ เดี๋ยวจะใส่ฝั่งละครึ่งแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกัน สำหรับ Colocasia ต้นนี้นะคะ Colocasia nancy ทุกคนเห็นอะไรไหมเอ่ยนี่เลยนี่นะคะอันนี้เป็นไหลนะคะไหลที่1ไหลที่2เขาออกมาไหลคู่เลยนะทุกคนและที่สำคัญตอนนี้นะคะมีงอกมาอีก1ไหลแล้วนะคะคือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีก1นะคะสรุปว่ามี4ไหลด้วยกันเลยนะตอนนี้นะคะในขณะที่เราปลูกไปได้ประมาณ3อาทิตย์ขอบอกว่าตอนที่ปลูกนะคะวันนั้นเนี่ยวันที่ปลูกเลยนะเราอะใส่ปุ๋ยบัวลงไปด้วยนะคะใส่ไป1เม็ดด้วยกันค่ะก็คือใส่ตำแหน่งนี้นี่แหละตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะอย่างละครึ่งเม็ดทีนี้ผ่านมาประมาณ3อาทิตย์นะทุกคนเห็นไหม เขาไวมากเลยอะลำต้นคือแบบอวบมากแล้วใบจะใหญ่กว่าพวกที่อยู่ในน้ำนะคะแล้วก็เห็นไหมไหลเขามาไวมากเลยนี่เลยนะคะอ๋อเราลืมบอกเมื่อกี้นะคะ กระถางในน้ำอ่ะ Black Magic ก็มีไหลเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่ามีมาประมาณ1ไหลเนาะแต่อันเนี้ยต้นเนี้ยแนนซี่เนี่ยมีมา2ไหลที่เห็นชัดเจนกับอีก2ไหลที่กำลังโผล่เลยค่ะ นี่พามาดูนะคะอันนี้เป็นไหลของ Black Magic นะคะทุกคนเห็นไหม นี่เลย ค่ะและนี่ก็คือเคล็ดลับการใช้ปุ๋ยบัวนะคะในการบำรุง Colocasia นะให้มีขนาดต้นใหญ่ใบใหญ่แล้วก็แตกหน่อแล้วก็ออกไหลได้ไวค่ะลองไปทำตามกันดูได้นะคะหรือถ้าใครนะคะที่เห็นว่ามันแบบว่ายากนิดนึงนะคะในการที่เราจะนำเม็ดของปุ๋ยบัวเนี่ยผ่านลงไปในดินนะคะมันต้องผ่านน้ำก่อนใช่ไหมบางทีมันอาจจะทำให้เม็ดเนี่ยละลายนะคะละลายได้ไวจนทำให้เราเนี่ยกดลงไปในดินได้แบบไม่ถึงที่สุดนะคะเขาก็มีวิธีแก้ไขให้นะทุกคนก็คืออาจจะใช้ เนี่ยนะคะแกะเมล็ดออกมาแกะเม็ดนะแกะเม็ดปุ๋ยบัวออกมานะคะแล้วก็ห่อด้วยหนังสือพิมพ์นะคะหรือว่ากระดาษทิชชู่แต่ถ้าเป็นกระดาษทิชชู่ก็คงจะต้องใช้หลายชั้นหน่อยนะคะห่อแล้วก็นะคะทำการใส่ยัดลงไปในดินให้ลึกที่สุดนั่นเองค่ะการห่อกระดาษทิชชู่นะคะหรือว่าห่อกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยก็ช่วยทำให้ย่นระยะเวลานะคะที่ปุ๋ยเนี่ยจะสัมผัสกับน้ำนั่นเองค่ะทุกคนหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะเขาก็จะนำดินเหนียวค่ะนำดินเหนียวนะคะแล้วก็นำเม็ดปุ๋ยบัวเนี่ยใส่ลงไปแล้วนะคะแล้วก็เอาดินเหนียวเนี่ย ทำให้เป็นกลมๆเหมือนลูกกระสุนนะคะเหมือนยาลูกกรน่ะก็คือเอาดินเหนียวเนี่ยห่อเม็ดปุ๋ยบัวไว้นะคะแล้วก็เอาไปตากแห้งเนาะตากแห้งทีนี้เราก็เก็บไว้ใช้ได้เวลาจะใช้ก็คือ ยัดลูกกระสุนนั่นแหละนะคะที่ข้างในเนี่ยเป็นไส้ เม็ดยาปุ๋ยบัวนะคะยัดลงไปในดินวิธีนั้นก็จะง่ายมากๆเหมือนกันค่ะหรือก็มีเพื่อนบางคนนะคะที่เขามาแชร์วิธีการใช้นะคะเขาก็เป็นการใช้แบบง่ายมากๆเลยก็คือเขาปลูก Colocasia นะคะในกระถางแล้วเขาก็มีถาดรองน้ำนะคะก้นกระถางเขาใช้วิธีนำเม็ดปุ๋ยบัวเนี่ยนะคะโยนใส่ถาดรองน้ำเลยแล้วก็ให้มันเนี่ยละลายไปกับน้ำนะคะทีเนี้ยน้ำนั้นนะมันอยู่ใต้กระถางอยู่แล้วรากของ Colocasia เวลากระทะลุกระถางมานะคะเขาก็จะสามารถดูดซึม ยาปุ๋ยบัวได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่านะคะก็ มันก็มีความเสี่ยงอยู่นิดนึงนะคะสำหรับบ้านใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะ มีสัตว์เลี้ยงหมาแมวหรือว่า มีเด็กเล็กนะคะ อาจจะไปสัมผัสน้ำในถาดรองก้นกระถางนั้นก็ได้นะคะ หรือแมวอาจจะไปกินก็ได้อาจจะส่งผลกับสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าใครจะใช้วิธีที่เอาไปใส่ในถาดรองน้ำนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ ทุกๆ 7 วัน ถ้าใครมีการเปลี่ยนน้ำบ่อยๆเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้ สิ้นเปลืองปุ๋ยโดยใช่เหตุนะคะ ยังไงก็ลองปรับใช้ตามวิธีที่เหมาะสม แล้วก็วิธีที่ทุกคนสะดวกแล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ